วันนี้ก็จะมาขยายความคำว่านิพพานนะ นิพพานที่ ศาสนาพุทธนี่แหละที่ เราคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจว่าคุณจะต้องทำบุญ คุณจะต้องอ่านพระไตรปิฎก คุณจะต้องนู่นต้องนั่นต้องนี่ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ คือมันไม่ได้เกี่ยวกับธรรมะเลย แต่ฉันกำลังจะมาบอกในในยุค เอ ไอ ยุคสมัยใหม่แล้วเนี่ยมัน ฉันจะมาถอนรากถอนโคนอีความคิดโบราณพวกนี้ออกไปให้หมดเลยนะ และฉันก็ไม่กลัวด้วย ที่ที่จะพูดแบบนี้ก็คือ คำว่านิพพานสิ่งที่พระพุทธเจ้าเขาอยากอยากให้คนไปนิพพานนะคือคนก็ไปมโนด้วยคือมันก็โดนดัดแปลงมาเยอะมันโดนเปลี่ยน มันโดนปรุงแต่งมาเยอะจนแบบนิพพานเหรอเธอต้องทำบุญเป็นกี่ชาติกี่ภพกี่ชาติเธอเธอทำบุญแล้วเธอก็จะได้เป็นเทวดา ไปเรื่อย จริง ๆ มันไม่มีอะไรเลยเธอ สิ่งที่พระพุทธเจ้าอยากให้รู้คือร่างกายเรา มันมีความคิดกับจิตใจ และอีจิตใจเนี่ยเอ้อีความคิดเนี่ยเป็นตัวก่อเกิดปัญหาทุกอย่างโกรธเกลียดอิจฉาริษยาหมั่นไส้ หงุดหงิด แม้แต่กระทั่งความสงสัย ใช่เหรอ ไม่เลิศอ่ะแหวะจนหน้าเอ๋หน้าหน้าหน้าตาไม่ดี หน้าตาอุบาท มันมาจากความคิดหมด สิ่งพระพุทธคือเราเติบโตอ่ะมันจะมีจิตใจจิตใจนี่คือว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยนะคือว่าง แต่มันจำเป็นจะต้องมีความคิดเพื่อที่จะหาประสบการณ์ หาความสุขหาความทุกข์ในโลกเนี้ยมันจำเป็นต้องมีความคิด สิ่งพระพุทธสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนคือเราจะต้อง เราจะต้องเอาตัวเองออกมาจากความคิด แล้วมาอยู่กับความว่าง ว่างคืออะไร ฉันไม่รู้สึกอะไร ไม่ทุกข์ไม่ดีใจ ไม่รู้สึกอะไร แล้วก็ไม่ได้อยากรวย แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ คือเราไม่อยากได้อะไร เราไม่รู้สึกอะไรเลย แค่นั้นแหละเธอนี่แหละคือนิพพาน แค่นี้เธอ เธอจะไปมโนเพ้อฝันว่าฉันบริจาคเป็นสิบล้านฉันต้องได้นิพพานสิ เธอบริจาคเท่าไหร่อ่ะ กระจอกว่ะ มันเป็นแบบนี้ศาสนาพุทธน่ะ เถียงไหม ฉันนี่ระดับมรรคทายกเธอ พวกฉันต่ำไม่มีปัญญาได้เป็นเหมือนฉันหรอก อีโก้ทั้งนั้น อีโก้คือฉันเลิศกว่า เธอมันไม่เลิศ ศาสนาพุทธเขาปล่อยเขาให้คือเขาต้องการให้ตัดอีพวกนี้ทิ้งหมด ก็คือไม่รู้สึกอะไร ไม่ไม่อยากรู้อะไรด้วย คนที่อยู่กับนิพพานนะฉันไม่อยากรู้อะไร อืมใครจะตีกันเหรอ อืมอืมอืม ใครจะดราม่าเหรออืมอืมคือไม่ไม่รับก็คือเนี่ยแค่นี้แหละนิพพาน เธอไม่ต้องไปมโนเพ้อฝันเลยเนี่ย แค่นี้แหละ เพราะว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าเขาอยากให้เราอะ หลุดพ้นคือ เธอไม่เธอจะไม่คิดว่าหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความคิดตัวเองค่ะ เพราะความคิดของเราเป็นต้นตอของทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งความสุขความทุกข์คือความคิดของเราเป็นตัวการในการควบคุม ร่างกายเราหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอเราหลุดพ้นจากความคิดตัวเองได้ มาอยู่กับความไม่รู้สึกอะไร ก็ไม่รู้สึกอะไรเลย แม้กระทั่งฉันพูดฉันพูดอย่างเงี้ย เธอก็ไม่รู้สึก เพราะว่าฉันอยู่กับความจริงแล้ว อยู่นิพพานจริง ๆ ว่า นิพพานคือมันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลย เธอจะไป นิพพานจะต้องอ่านหนังสือจะต้องสวดมนต์ทำบุญนะเชิญจะไปไหนก็ไปค่ะอันนั้นก็คือทำทำต่อไปไม่มีใครว่าหรอก แต่ความจริงคือมันไม่มีอะไร นิพพานมันไม่มีอะไรเลยแค่ยูหลุดพ้นกับความคิดตัวเองฉันพูดอย่างเงี้ยเหมือนจะง่ายนะแต่ทำยากมาก เพราะว่าความคิดอ่ะมันมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เราคลอดเลยเราเกิดเนี่ย แล้วแล้วนิสัยความอิจฉาริษยาความเกลียดความตัวตนตัวตนก็คือฉันเลิศกว่าเธอนะเธอมันกระจอกนะ คุณยอมรับไหมว่าคุณมีเออคุณต้องยอมรับก่อนว่าคุณมีฉันก็ยอมฉันแต่ก่อนฉันก็ยอมรับว่า ฉันก็มั่นหน้าพอสมควรอืม แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความมั่นหน้ามั่นใจความมั่นหน้ามั่นใจความอะไรต่างๆนะความเลิศความเก๋ความไฮโซมันมาจากความคิดเราเป็นคนสร้างหมดเลย มันก็เลยลากเราไปเจอดราม่าลากเราไปเจอความรักลากเราไปเจอความทุกข์ลากเราไปเจอ อะไรที่ไม่รู้ที่มันวุ่นวายเต็มไปหมดเพราะความคิดค่ะ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนคือให้นั่งสมาธิ พอเรานั่งสมาธิแล้วเนี่ยจดจ่อกับลมหายใจความรู้สึกส่วนกายเราจะเริ่มมองเห็นความคิดว่าอีตัวต้นเรื่องมันมาจากความคิดนี้เองการที่เราหมั่นไส้ใครโกรธใครเกลียดใครเจ็บแค้นใคร เราจะเริ่มหลับพอเราหลับตานั่งสมาธิเราจะเริ่มมองเห็นว่าเฮ้ยอีตัวต้นเรื่องมันมาจากข้างในหัวกูนี่หว่ามันไม่ได้มาจากคนอื่นเลย มันมองไม่เห็นเธอมันมองไม่เห็น ถ้าไม่ฝึกอ่ะมันมองไม่เห็นฉันพูดอย่างนี้ฉันพูดอย่างนี้นะคนเขาไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจแต่นิพพานมันไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันว่างมันไม่รู้สึกอะไร เธอจะทำได้ไหมเธอทำไม่ได้ถ้าเธอไม่ได้ฝึก มันไม่มีอะไรเลยไม่ต้องไปทำบุญเวอร์วังไม่มีไม่มีเลย